ที่ยี่สิบห้า คงจิตสำนึกเป็นคนมีเงินให้แน่วแน่ เป้าหมายสำคัญของหนังสือเล่มนี้ ทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าสักวันหนึ่งความร่ำรวยและความมั่งคั่งจะต้องเป็นคนของคุณอย่างแน่นอน เพราะถ้าคุณมีความรู้สึกแบบนี้แล้ว ความกลัวจะไม่มีเงินนั้นจะให้หมดไปทันที เพราะคุณจะมองเห็นหนทางในการหาเงินมากมายรออยู่ข้างหน้า คนรวยนั้นจะไม่ยอมวิตกกังวลเลยแม้แต่นิดเดียวจะไม่มีเงินพอใช้ เพราะเขารู้เสมอว่าจะหาเงินได้อย่างไร ความกลัวที่จะปิดกั้นความรู้สึกสนุกสนาน และความคิดที่เป็นอิสระไปจนหมด เพราะตราบใดที่ยังมีความกลัวอยู่ เราจะไม่มีวันพบกับอิสระอย่างแท้จริงเลย ชีวิตที่ปราศจากความกลัวก็คือวิถีชีวิตของคนมั่งมีศรีสุขนั่นเอง จิตสำนึกอย่างนี้ทำให้คุณมีความสนใจของเรากว้างออกไป ถ้าเรามัวแต่วิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา คงไม่เหลือที่ว่างให้สมองมากนักสำหรับความคิด ความคิดสร้างสรรค์เป็นแน่ เพราะความวิตกกังวลจะเข้ามาบดบังความคิดสร้างสรรค์และทำลายความคิดสร้างสรรค์ดีๆไปจนหมด แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่มีความกังวลและมีจิตสำนึกของความมั่งคั่งอันแน่วแน่ จะทำให้เราสามารถพบวิธีทำเงินทองไหลเข้ามาในชีวิตได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มองเห็นโอกาสใหม่ๆได้มากขึ้น ที่น่าตื่นเต้นรออยู่ข้างหน้า และจิตใจก็พร้อมที่จะลุยฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา เรื่องนี้สรุปได้ด้วยประโยคสั้นๆว่า อย่านำรถลากไปไว้ด้านหน้าของม้า จิตสำนึกของความมั่งคั่งต้องมาเป็นอันดับแรก ไม่มีใครรักษาจิตสำนึกเกี่ยวกับความมั่งคั่งได้หลังจากที่คุณกลายเป็นคนมั่งคั่งไปแล้ว เพราะถ้าคุณกลายเป็นคนมั่งคั่ง จิตสำนึกอย่างนี้จะอยู่ไม่ไกลจากคุณนักหรอก ถ้าคุณต้องการรักษาจิตสำนึกของความมั่งคั่งไว้กับตัว คุณต้องขจัดความวิตกกังวลเรื่องเงินไปให้หมด ด้วยความเชื่อมั่นว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างตัวให้กลายเป็นคนมั่งคั่งได้ด้วยตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดอย่างนี้ ความมั่งคั่งและความสุขอยู่ใกล้แค่นิดเดียว